เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องอันนี้นะคะ อันนี้คือโต๊ะที่เมย์ซื้อมาจาก Shopee นะคะ เป็นโต๊ะทรงกลม เขาเรียกกันว่าโต๊ะทิวลิปอะเมย์ก็ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงชื่อว่าโต๊ะทิวลิปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เมย์จะเอาขึ้นมาข้างบนอะเมย์ได้ทำการทำความสะอาดเช็ดฉีดอะไรเงี้ยไปประมาณ 2-3 รอบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นทิชชู่เปียกอันนี้นะคะ ในการทำความสะอาดกันอีกรอบ มาแกะกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องมีทักษะฝีมือช่างมากน้อยแค่ไหน แต่เมย์ไม่ค่อยถนัด ทักษะฝีมือช่างเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งโต๊ะ เมย์ได้มาในราคาประมาณแบบพันนิดๆนะคะจาก Shopee โอ้ยคิดถึงก้านเลยก้านน่าจะอยู่ก้านน่าจะ ช่วยทำได้ดีกว่านี้ อ๋อ เขามีเป็นคู่มือด้วยนะคะ อาจจะต้องดูจากตรงนี้แหละ น่าจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อ๋อ เขาจะมีเป็นที่เอาไว้หมุนๆมาให้เลยแบบอารมณ์อีเกีย แล้วก็ทำการหมุนๆเองได้ ตอนแรกเมย์คิดว่าต้องใช้ไขควงน็อตเนิร์ดอะไรงี้ A กับ D อันนี้คือฐาน อันนี้มาก่อน อันนี้คือ C อย่างนี้ ยังไงเนี่ย อย่างเงี้ยหรอ ออมจี เพิ่งเห็นทุกคนคือเพิ่งเห็นมันเป็นตำหนิคือรับรองว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเมย์แน่นอน ถ้ามันเป็นตำหนิแบบนี้อะ ต้องทำยังไงอะต้องติดต่อ Shopee เหรอ ก็เลยทำการเข้าไปดูในร้านนะอันนี้เมย์ซื้อผ่านร้านนี้ แล้วทีนี้อ่ะเขาเขียนว่าสินค้ารับประกันความพึงพอใจ 3 วันหลังจากได้รับสินค้าหากมีชำรุดเสียหายสามารถเคลมได้ทางแชทเลย แต่ประเด็นคือเข้าใจปะคือเขาควรที่จะเช็คของหรือว่าอะไรให้อย่างดีก่อน ไม่งั้นมันก็จะต้องมานั่งเสียเวลาส่งไปส่งมา แล้วคือแบบมันไม่ใช่ความผิดของฝั่งเมย์เลยหรือเปล่าอะแล้วคือมันช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะทุกคน โอ๊ยเหนื่อยใจอะ เดี๋ยวจะมา unbox อันนี้ให้ดูนะคะ คือตอนเนี้ยใกล้วันแม่แล้ว อย่างวันนี้ที่เมย์ถ่ายคือวันที่ 8 สิงหากำลังหาของขวัญวันแม่อยู่นะคะ ก็เลยได้มาเป็นของแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์ kirinatu เป็นแบรนด์สกินแคร์แล้วก็พวกเครื่องหอมต่างๆจากฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง สำหรับเซตที่เมย์ได้มาของแบรนด์ kirinatu นะคะ จะเป็นพวกเครื่องหอมต่างๆ อันนี้จะเป็นเทียนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำหอมเป็น home diffuser แล้วก็จะมีก้านไม้มาแบบนี้ แต่ความพิเศษของครั้งนี้อ่ะคือถ้าเราซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทขึ้นไปอ่ะเขาจะมีวาดภาพเหมือนคู่กับคุณแม่ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบรนด์เขาวาดมาให้เป็นรูปนี้ น่ารักมากทุกคน ถ้าเกิดหาของขวัญวันแม่อยู่อะเมย์แนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเขาอะทุกคน พวกแก้ว พวกถ้วยแจกันหรืออะไรอย่างนี้อะ เขาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากๆ เมย์ชอบสีของแบรนด์เขามากทุกคน มันเป็นสีที่ดูลึกลับ อันนี้คือเทียนหอมนะคะ แก้วต่างๆ อย่างที่เมย์บอกไปคือเขาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะ รวมถึงอันนี้ด้วย อันนี้เขาจะเป็นเทียนหอมทำมาจากถั่วเหลือง 100% นะคะ ไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องสารพิษจากควันต่างๆ เวลาที่เราจุดนะคะ คือกลิ่นเขาหอมมากทุกคน คือมันไม่เลี่ยนหรือว่าไม่ได้รู้สึกแสบจมูกหรืออะไรมากเกินไป มันเป็นกลิ่นที่แบบดีมากๆอะส่วนต่อมานะคะจะเป็นชุด Home Diffuser ก็คือเป็นก้านไม้หอมแบบนี้ เอาไว้ปักกับแจกันอันนี้นะคะ ปักเข้าไป แล้วก็ทำการใช้ตัวน้ำหอมอันนี้ใส่เข้าไปประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวก้านไม้หอมเนี่ยเขาก็จะทำการดึงกลิ่นออกมา แล้วก็กระจายไปทั่วห้องเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ลองไปซื้อกันได้ แล้วยิ่งช่วงนี้เขาเป็นแคมเปญวันแม่ใช่ไหม ถ้าเกิดซื้อครบ 3,000 บาท ก็จะได้รับเป็นรูปภาพเหมือนตัวเรากับคุณแม่ไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญวันแม่ได้ และสำหรับตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสั่งผ่าน LINE แอดของ kirinatu ก็รับของขวัญพิเศษเพิ่มเติมไปเลย เป็นเจลล้างมือ Limited Edition กลิ่น Signature ของทางแบรนด์ สามารถสั่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 สิงหาคมเท่านั้นนะคะ ก็ไปสั่งกันได้ ไปสั่งร้านกูกูชิคเก้นมานะคะ อร่อยมากทุกคน อันนี้เมย์ไม่รู้ว่าสาขาเขามันมีที่ไหนบ้างนะ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นสาขาบางกะปิ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ทั้งหมด 16 ชิ้น อร่อยมาก นี่ เป็นไก่ซอสคาราเมล แล้วก็มีต๊อกด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นข้าว ไม่มั่นใจว่าเมนูของที่เกาหลีเขาเรียกว่าอะไร แต่มันเป็นข้าวแบบเอามาคลุกๆ แล้วก็ใส่สาหร่ายอ่ะเนี่ยอร่อยมาก มีสาหร่ายไข่กุ้งแล้วก็เป็นเหมือน ไชเท้าดองเหรอ มันเป็นสีเหลืองๆว่าไม่กินนี้ค่ะ
กิน
อันเนี้ยนะ
อืม
เอ้าวันนั้นเห็นไม่กิน
กิน
งง ไม่กินก็ได้นะ ตัดช้อย แล้วกินไก่เนี่ยมา3 วันแล้วนะ
หรอ
เมื่อวานในมาม่าวันก่อนก็คือสั่งนี้มา
ตอนนี้กำลังจะขายกัวดิบให้กับน้องนะคะเพราะรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับห้องคือรู้สึกมานานแล้วแหละ
ขายแค่ด้วยนะ
เออใจดีวะ
อย่างรุนแรงให้ผ่อนเดือนละ100อะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีก็มาเก็บของออก
500 มันไม่เข้าอ่ะรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ก็ยังฝืนป้าต้องร้องไห้เพราะว่าป้ามานั่งเจาะให้ด้วยแบบเหงื่อ
เร็ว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 
แบบหนักมากวันนั้นอะมาเอาไปแค่นี้ก่อน
ขอบใจขอบใจ
อันนี้กล่องละ250 บาทนะคะมีเอามา4กล่องก็ 1,000 บาทพอดี เขาเป็นแบบให้ใช้น้ำลายในการตรวจนะแล้วก็รู้ผลภายใน10 นาที อันนี้คือไก่ที่กินเหลือจากมื้อที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ในมาม่าเกาหลีด้วย
อืม